ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับนะ หลายๆท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับ สงสัยว่า battery แพ็คนี้นะครับ ในการใช้งานเนี่ย นะเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ในการใช้งานเนี่ย ชาร์จนะครับ โดยที่ไม่ใช้ บี เอ็ม เอส จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะ เพราะเพิ่งวัดไปเมื่อกี้นะครับ อยากจะให้เห็นมากเมื่อกี้แต่ว่า มันชาร์จเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ สามจุดสี่ห้า สามจุดหกหก สามจุดห้า สามจุดสี่ สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดสี่ นะครับ เมื่อกี้ขึ้นไป ถึง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ นะ ปัญหาก็คือว่าถ้ามัน แรงดันมันไม่เท่ากันในลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นการ over dis อ่า overcharge ของเซลล์ใดเซลล์หนึ่งของแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ซึ่งถามว่าเป็นอันตรายไหมนะครับ แน่นอน นะ ปัญหาเหล่านี้มันจะค่อยๆสะสมนะครับ แต่หลายๆท่านที่ใช้งานอาจจะไม่ได้สังเกต อาจจะไม่ได้วัดนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะครับ ถ้ามีการใช้งานโดยที่ไม่มีวงจรอะไรใดๆช่วยเลย นะ ถ้าเป็นลิเธียมนะครับ ปัญหา จากเล็กๆนะครับ ที่มันแตกต่างกันน้อยๆเนี่ย เราชาร์จครั้งนี้ ชาร์จครั้งนี้ ชาร์จครั้งนั้นเข้าไป นะ ใช้ครั้งนี้ครั้งนั้นเข้าไปนะครับ มันจะสะสม มันจะแตกต่างกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะ ในที่สุดนะครับ ก็จะนำมาซึ่งการ overcharge หรือ over discharge ของเซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่อยู่ในแบตเตอรี่แพ็ค นะ ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่พังเสียหายในลักษณะที่ ใช้แรงดันต่ำเกินไปของเซลล์นี้นะ หรือเซลล์ใดๆในแบตเตอรี่แพ็คนี้ หรือเกิดการ overcharge ของเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับในแบตเตอรี่แพ็คนี้ นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบตเตอรี่แพ็คขนาดเล็ก นะ ความเสียหายก็คงจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ามันเป็นแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ขนาดใหญ่ที่ใช้ในระบบเช่น หลัก สองร้อย สามร้อย แอมป์ นะ ความเสียหายก็จะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายนะครับ ที่เราต้อง สูญเสียไปนะ ที่ต้องลงทุนไปนะครับ เพราะฉะนั้น นะ การใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ ขอให้ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับ อย่าไปทำเลย นะครับ การใช้งานที่ไม่มีวงจรป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ราคาถูกราคาแพงแค่ไหนนะครับ ลิเธียมฟอสเฟตจากการใช้งานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของแบรนด์ของยี่ห้อนะครับ นะ ผมไม่ได้ไปว่า แบรนด์นู้นแบรนด์นี้ไม่ดีนะ แต่จากการใช้งานนะครับ มันมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับ มีลักษณะคล้ายคลึงกัน คือถ้าหากเราใช้งานแบบไม่ใช้วงจรป้องกัน ซึ่งการใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยนะเขาก็มีหลักการใช้อยู่ว่าใช้ยังไงก็ได้ อย่าให้แรงดันในการอนุกรมเซลล์เนี่ยมันแตกต่างกัน หลักการมันมีง่ายๆอย่างนั้นนะครับ แต่เวลาใช้งานเนี่ย ถ้าเราใช้ไม่มีวงจรก็อย่างที่เห็นนะครับนะมันจะเกิดความแตกต่างกันขึ้น ยิ่งชาร์จที่กระแสสูงเท่าไหร่ ปัญหายิ่งตามมามากขึ้นเท่านั้นนะครับนะนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมต้องติดตั้ง Active Balance ทำไมต้องติดตั้ง บี เอ็ม เอส ติดตั้ง บี เอ็ม เอส แล้วแรงดันยังแตกต่างกันอยู่จะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ เราจึงแตกตั้งติดตั้ง Active Balance เข้ามาช่วยนะครับนะเหมือนที่ผมใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ที่หลายๆท่านติดตามช่อง SEMI Lab มา ทุกแพ็คมี บี เอ็ม เอส ทุกแพ็คมี Active Balance นะครับ เพื่อที่จะให้มันเสถียรที่สุด ถ้าเราใช้งานแบบหวังผลนะครับ ก็คือใช้งานให้มันเสถียรที่สุด ไม่มีปัญหาแบตเตอรี่แพ็คไม่พัง ผมใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใกล้จะหมดปีแล้วนะครับนะปัจจุบันก็ยังใช้งานได้อยู่ไม่มีปัญหานะครับนะเนื่องจากคำนึงถึงจุดจุดนี้นะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยเขามีข้อจำกัดทำยังไงเราถึงจะแก้ไขข้อจำกัดนี้ได้ เราก็ติดตั้งเจ้าตัว บี เอ็ม เอส ติดตั้ง Active Balance เข้าไป บี เอ็ม เอส นะครับ ถ้าเราติดตั้งแล้ว เราจะสามารถเช็คค่าได้ไหม ก็เช็คค่าได้เหมือนเดิม แต่ถ้าจะมาเช็คค่าด้วยดิจิตอลโวลต์มิเตอร์มันคงไม่สะดวก ผมก็ใช้โมดูลโวลต์มิเตอร์นะครับ ติดตั้งวัดทิ้งไว้เลย มันกินกระแสนิดเดียวนะครับ เดินมาดูตอนไหนก็ได้ก็เห็นตัวเลขนะ ใครที่ไม่รู้เรื่องแบตเตอรี่เลย แค่ให้เขาดูว่าแรงดันมันแตกต่างกันไหม ถ้าแตกต่างกันเท่านู้นเท่านี้นะครับ ถือว่าผิดปกตินะ ให้หยุดใช้งานนะครับ คนที่ไม่รู้เรื่องไฟฟ้าไม่รู้เรื่องแบตเตอรี่ก็สามารถตรวจสอบก็สามารถควบคุมสั่งการการใช้งานได้นะครับนะไม่จำเป็นต้องอถึงขั้นระดับต้องเป็นช่างซ่อมอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เราต้องพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องมีนะครับนะหากใช้งานโดยที่ไม่มีเจ้าตัว บี เอ็ม เอส ไม่มี Active Balance ท่านก็ต้องคอยมานั่งวัดนั่งดูอย่างนี้ มันคงไม่มีความสุขในการใช้งานนะครับนะเพราะเราก็ต้องไปทำกิจการงานของเรานะครับ ในการใช้งานนะเพราะนั้นถามว่าจำเป็นไหมก็ดูที่แบตเตอรี่นะครับ แต่ละเซลล์ตอบไปเลยบางท่านก็ไปวัดแล้วมันไม่แตกต่าง จำเป็นด้วยเหรอ ถ้ามันไม่แตกต่างก็ไม่จำเป็นครับ แต่โดยใช้งานโดยส่วนใหญ่แล้ว แต่ละคนได้แบตเตอรี่มา ไม่ว่าจะตะกั่วกรดหรือลิเธียมนะลิเธียมทุกชนิดหรือตะกั่วกรด เอามาใช้งานก็ต้องการดึงกระแสเต็มที่ที่มันสามารถทำได้ ใช้อะไรก็ตามโดยส่วนใหญ่คนเราอะต้องการใช้งานมันเต็มที่ให้คุ้มค่าที่สุด เพราะนั้นก็เป็นการดึงกระแสที่กระแสสูง ซึ่งดึงดึงกระแสสูงปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือ แรงดันในแต่ละเซลล์เนี่ย มันจะแตกต่างกัน ซึ่งมันจะนำมาซึ่งเขาเรียกว่าอะไร ความไม่เสถียรของแบตเตอรี่แพ็คนะครับ บางเซลล์อาจโดนถลุงใช้งาน อาจโดนถลุงชาร์จนะครับ ด้วยกระแสสูงนะ ซึ่งจะทำให้เซลล์แบตเตอรี่พังนะครับ ตามที่ผมใช้งานมานะ คือเผลอเลยนะครับ ในตอนแรกที่เริ่มใช้งานเลยก็คือ คิดว่ามันจะเหมือนแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ก็คือต่อใช้งานได้เลยไม่ต้องมีวงจร ทั้งๆที่ตอนเริ่มศึกษาเขาก็มีการระบุกำกับไว้ด้วยนะครับ ว่าจะต้องต่อใช้งานผ่าน บี เอ็ม เอส นะผมก็เปิดดู YouTube อ่าเขาก็บอกว่าไม่ต้องอ่าต่อเซลล์อ่าไม่ต้องต่อ บี เอ็ม เอส ไม่ต้องต่อ Active Balance ก็ได้ใช้งานไปเลยนะใช้ในรถยนต์ได้เหมือนแบตเตอรี่ตะกั่วกรด ผมก็เชื่อนะครับ ก็นำมาใช้ก็เกิดความเสียหายแต่โชคดีว่าเซลล์มันเป็นเซลล์ขนาด สามสองหกห้าศูนย์ เหมือนเหมือนพวกเนี้ยนะครับ มันขนาดเล็ก ชุดแรกเสียไป ชุดที่สองไม่มั่นใจนึกว่าเซลล์มันพัง เซลล์มันมีปัญหาเอง ก็ต่อใช้งานในลักษณะแบบเดิม โดยที่ไม่มีวงจรก็มีปัญหาตามมาอีกนะ เปลี่ยนร้านก็ก็ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้นะครับ ถึงจะเป็นเซลล์มีแบรนด์มียี่ห้อนะครับนะถ้าเราหากใช้ใช้โดยที่ไม่มีวงจรป้องกันวงจรควบคุมปัญหามันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับนะก็อยากจะแนะนำก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านในการใช้งานว่าจะใช้ไม่ใช้นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านซื้อมาก็เป็นงบประมาณของท่านเองนะครับ แต่ความปลอดภัยจากการใช้งานของผมเนี่ยนะใช้งานแบบจริงจังในระบบโซลาร์เซลล์ทุกแพ็คทุกลูกที่ประกอบขึ้น ใช้งานจะต้องมี บี เอ็ม เอส จะต้องมี Active Balance มาคอยทำหน้าที่ควบคุมบริหารจัดการตรงนี้ จะทำให้การใช้งานเนี่ยมันมีปัญหาน้อยที่สุดนะครับนะอ่ะก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการใช้งานแบตเตอรี่แพ็คแบบสบายใจนะหายห่วงก็ติดตั้งอ่า Active ติดตั้ง บี เอ็ม เอส เข้าไปเพื่อช่วยบริหารจัดการแบตเตอรี่แพ็คของท่านนะครับ